อุ้ย ของจริงเอาแล้วแล้วเขามาแล้วไง Noli น่ากลัวโอ้ Noli ของเท่ Noli ของจริงเอาแล้วเราต้องเอาชีวิตรอดจาก Noli เหรอเนี่ยไม่ดีแล้วไง อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเฮ้ยแย่แล้ว skill นั่น skill ของ Noli เหรอครับนั่นโอ้โห มาได้น่ากลัวมาก skill warp ไปของเขานะครับทุกคนนี่ Noli มาเข้ามาในเกมแล้วว่าไม่ต้องแปลกใจว่าเขามาได้ไงเพราะเขาคือแอดมินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทางบ้านและเอาจริงด้วยแล้วเขาเล่น Noli จริงอ่ะแป๊บนึงนะผมจิ้มเขาก่อนเนี่ยโอ้โหถ้าโดน stun เป็นอย่างนี้นี่เขาคุณผู้ชมทางบ้านแป๊บนึงนะขออนุญาตหนีก่อนโอ้โหเจอ Noli ของจริงไปครั้งแรกที่เจอ Noli เลยแป๊บนึงหนีก่อนหนีก่อนเอาตัวรอดให้ได้ก่อนกันเดี๋ยวเราเปิดมาปัดไฟกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านอุ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมันคือเสียงอะไรอ่ะ Noli แบบใหม่เอาแล้วคนดู Noli ในเกมจริงยังไม่เข้ามานะครับผมแต่ว่าตอนนี้แอดมินอ้าวแย่แล้วมาแล้วอย่างนี้คือมาใช่ไหมมาหรือเปล่าผมว่าใช่หรือเปล่าเอ้าโดนหลอกเหรอหรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจ